สิ่งที่น่าสนใจครับเพื่อนๆ มันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นนะในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา วันนั้นเราก็อ่านข่าวกันอยู่ใช่ไหมวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย Sentiment ซี เอ็ม อี Group นะครับมีการกลับตำแหน่งกันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้เราเห็นแท่งทางขวาคือลดดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point เนี่ยสูงมากกว่านะประมาณสัก หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซะด้วยซ้ำนะแล้วก็โอกาสการลดดอก ห้าสิบ basis point เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทีเนี้ยความน่าสนใจมันก็มีอยู่ว่าวันศุกร์เนี่ยมันมีการกลับนะครับและแท่งทางซ้ายมือเนี่ยจู่ๆมันก็พุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็นำพามาสู่ sentiment ณวันนี้นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมณวันนี้ล่าสุดใน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์คือการลดดอก ห้าสิบ basis point แล้วก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ลดดอก ยี่สิบห้า basis point เราไม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนัก ในช่วงแบบยิ่งโค้งสุดท้ายนะจู่ๆ fundamental มันจะเปลี่ยนอะไรกันขนาดนั้นนะฮะพี่บิ๊กทำไม fundamental มันเปลี่ยนนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะต้องบอกว่า fundamental ของ ไอ้ ซี เอ็ม อี Group เนี่ยมันเปลี่ยน เพราะว่ามันมีการออกมาทำนายฮะคนนี้เลยนะคุณ Wall Street Journal Wall Street Journal นะออกมาให้น้ำหนักการลดดอก ห้าสิบ basis point มากกว่า ยี่สิบห้า basis point get ไหมห้าสิบ basis point นะฮะแล้วก็ประทานโทษนะ Wall Street Journal เนี่ยเป็นค่ายที่วิเคราะห์ไม่ค่อยเก่งนะไม่ค่อยมีเหตุผลเวลาเราไปฟังเขาวิเคราะห์ผมอ่านบทความเขาละเหตุผลเหตุผลเนี่ย support ไม่ค่อยดีนะฟังเสร็จแล้วก็แบบเชื่อได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่เชื่อไหมฮะสถิติย้อนหลังผ่านไปนะครับในหลายครั้งที่ผ่านมาการทายของ Wall Street Journal ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะถึงการประกาศ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย Wall Street Journal ทายถูกแบบเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up หมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่รู้มันมีวงในหรือเปล่า <laughs> ครั้งนี้อยู่ๆนะฮะในช่วงโค้งสุดท้ายช่วงวันศุกร์ออกมาฟันธงบอกว่า ห้าสิบ basis point ตลาดถึงขั้นปรับตามเลยนะ ซี เอ็ม อี Group เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ๆ fundamental ทุกอย่างไม่เปลี่ยนนะเจโรมก็ไม่ได้ออกมาพูดไม่ได้มีตัวเลขอะไรออกมา ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่แค่ Wall Street Journal ขยับบอกว่ามีโอกาส ห้าสิบ basis point ซี เอ็ม อี Group price in ห้าสิบ basis point ทันทีนะณวันนั้น ทีนี้ก็ข้ามมาจนถึงวันจันทร์ก็ยังคงเป็นเช่นนั้น และวันนี้นะฮะเหลือไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ สิบ กว่าชั่วโมงก่อนหน้าจะประกาศ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย Wall Street Journal นะฮะตอนนี้ ซี เอ็ม อี Group ก็ยัง price in ห้าสิบ basis point อยู่เออน่าสนใจนะครับ คนที่ทายถูกบ่อยๆ แล้วออกมาฟันธงว่า ห้าสิบ basis point เนี่ยเกิดอะไรขึ้น อันนี้เพื่อนๆต้องรอดูดีๆเลยนะอ่ะผมไล่ไปทีละเจ้าก่อน เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ Wall Street Journal ทายว่า ห้าสิบ basis point ผมพาไปดูหลายๆเจ้านะ นี่ Bank of America Bank of America นะครับมองว่า half point เหมือนกันนะฮะคุณดูนะ Wall Street Journal บอก ห้าสิบ basis point Bank of America ก็บอกว่า ห้าสิบ เหมือนกันเออก็สองเจ้าแล้วนะ สองคนละ ห้าสิบ basis point ผมพามาดู Goldman Sachs Goldman Sachs เนี่ยยังทาย ยี่สิบห้า basis point เนี่ยนะผมพยายามหาอะไรในเจ้ามาถ่วงดุลอำนาจกัน Goldman Sachs ก็มีเหตุผลเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ทายว่า ยี่สิบห้า basis point Goldman Sachs เนี่ยก็ตามสถิตินี้ก็ทายผิดบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าทายถูกนะ แต่ว่าก็อ่ะเขาทายว่า ยี่สิบห้า basis point นะ ในขณะที่ BlackRock นะฮะตามข่าวของ Reuters เนี่ยก็ออกมาทายบอกว่าเขาไม่ได้พูดเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ deep as deep as the market expected ก็คือไม่ได้ลึกอย่างที่ตลาดเข้าใจนะพูดอย่างนี้มันก็หมายความว่าก็อาจจะไม่เพราะตอนนี้ตลาดคิดว่ามันเป็น ห้าสิบ basis point ไงการที่คุณพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณหมายถึง ยี่สิบห้า basis point นะฮะอ่ะสรุปแบบนั้นแล้วกันง่ายๆ คือ BlackRock ทาย ยี่สิบห้า Goldman Sachs ทาย ยี่สิบห้า นะฮะ Bank of America ห้าสิบ Wall Street Journal ที่ตัวทายถูกบ่อยๆเนี่ยห้าสิบนะแบบไม่มีเหตุผลก็ไม่รู้มีใครใบ้หวยแกมาหรือเปล่านะฮะแกก็ค่อนข้างเป็นที่รักของเฟดดีกว่านะคุณดู Wall Street Journal เนี่ยได้สัมภาษณ์คุณเจโรม Exclusive พิเศษตลอดนะช่องอื่นได้ไหมล่ะไม่มีคุณเจโรมมาไปออกให้ Wall Street Journal เป็นพิเศษเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่าง Wall Street Journal กับ Fed ผมสรุปแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ Wall Street Journal ทายอะไรออกมาไม่ต้องมีเหตุผลมากหรอกนะฮะเหตุผลก็คือผมสนิทกับ Fed นะ <laughs> เป็นผมว่าพอแล้วนะสำหรับเอ่อสำหรับนักลงทุนที่จะต้องมองเอามาพิจารณาด้วย Wall Street Journal ทายแบบนี้ตลาดปั่นป่วนเลยนะ ซี เอ็ม อี Group ปรับตามทันทีนะฮะแล้วสิ่งที่เราเห็นนะเราก็เห็นวันศุกร์นะ ดี เอ็กซ์ วาย ย่อตัวจาก หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยนะฮะเอาเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันก่อน ถ้าออกมา ห้าสิบ basis point จริงๆ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรหนึ่งนะฮะที่เราพอจะสรุปได้ก็คือตลาดแรงงานต้องวิกฤตแล้วนะเศรษฐกิจวิกฤตแล้วในความรู้สึกของเฟดนะครับแล้วถามว่าวิกฤตไหมคุณมองด้วยตาคุณก็รู้นะตอนนี้ผมอ่านข่าวแต่ละข่าวเนี่ยมีแต่ lay off นะไม่เห็นจะมีแบบว่าจะขยายกิจการรับคนเพิ่มโคตรตรงกันข้ามเลยถูกไหมเราเห็นข่าวเรื่องของการ lay off อ่ะถ้ามองในมุมแบบนั้นหนักนะฮะเศรษฐกิจค่อนข้างเต็มค่อนข้างจะหนักแล้วยังมีเรื่องของตัวเลขการล้มละลายใช่ไหมที่วันนั้นเพิ่งอ่านได้ฟังเนี่ยก็มีจำนวนการประกาศตัวเลขไอ้ตัว bankrupt เนี่ยพุ่งสูงขึ้นในเดือนเดือนแปดที่ผ่านมาสูงกว่าเดือนเจ็ดอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราประกอบตัวเลขหลายตัวเลขเข้าด้วยกันเนี่ยการจ้างงานก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับแล้วเฟดอาจจะไปเห็นสัญญาอะไรบางอย่างที่น่ากลัวน่ากลัวทางเศรษฐกิจงั้นการลดดอกเบี้ยระดับ ห้าสิบ basis point เนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็มีความเป็นไปได้นะนะฮะจะบอกไม่เป็นไปได้ไม่ได้อะไรอะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเพราะคุณอย่าลืมนะว่าสมัยตอนขึ้นดอกเบี้ยคุณเจโรมเนี่ยแกก็อาจหารขึ้น เจ็ดสิบห้า basis point มาแล้วเลยถูกป่ะทีนี้ถ้าขึ้นเวลาจะลงตอนขึ้นยังขึ้นเยอะๆได้เลยว่าตอนลงจะไม่จะลงเยอะๆไม่ได้นะฮะแกแกเป็นช่วงสไตล์ extreme เท่าที่ผมดูนะครับแกเห็นเห็นแกเนิบๆแบบนี้นะเวลาแกประกาศทีมันขึ้นทีตั้ง เจ็ดสิบห้า basis point นะเอาเอากับเขาสินะฮะแล้วก็วันนี้นะถ้าจะลดเยอะๆมันก็ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะนะครับน่าสนใจนะครับ ยี่สิบห้า basis point ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ BlackRock ยังเชื่อว่าไม่ขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ Goldman Sachs ก็ยังทาย ยี่สิบห้า อยู่ยังยืนยันคำตอบเดิม Bank of America แล้วก็ Goldman Sachs ทาย ห้าสิบ basis point ไม่ว่าจะออกมาเป็นหน้าไหน ถ้าออกมาเป็น ห้าสิบ ก็บอกได้เลยว่า aggressive นะครับหลังจากที่มีการปรับลดสมมติเป็น ห้าสิบ ก่อน เอฟเฟกต์ต่อมาจะเกิดอะไรขึ้นฮะเงินมันจะไหลออกจากตลาดหุ้น หนักพอสมควร เพราะอะไรฮะ เพราะว่าการที่คุณอยู่ดีประกาศลดดอกเบี้ยเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่การลดแค่ดอกเบี้ยครึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะมีอะไรเยอะแยะ มันคือการประกาศว่าหลังจากนี้ยาวๆไปเป็นปีเนี่ยฉันจะลดดอกเบี้ยเรื่อยๆแล้วนะจ๊ะ สิ่งที่มันจะกระทบคือมันไปกระทบเรื่องพวกอัตรา bond burn อะไรทั้งหลายนะครับ เรื่องของพันธบัตรรัฐบาล เรื่องของการกู้บ้านจำได้ไหมผมเคยพูดไว้ว่าใครอยู่สหรัฐอเมริกาเราต้องการจะซื้อบ้านคุณรอก่อนนะฮะ เพราะว่านี่ไงกำลังจะ pivot แล้วนะครับ ก็ถ้าคุณถ่วงไปถึงสัก คิว สอง ปีหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่ดีในการซื้อเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะลงไประดับ สาม กว่ากว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ดอกเบี้ยที่กู้เนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากจุดนี้ไปถึงประมาณกลางปีหน้าคาดการเรื่องของการลดดอกเบี้ยอย่างน้อยประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อย basis point คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมคาดว่าอย่างนั้น ถึงปีหน้าเนี่ยลดสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ทีนี้พอมันเป็นจุดกลับตัวนะแล้วยิ่งกลับตัวถ้าบอกกลับตัวแรงนะการแบบอยู่ดีประกาศลด ห้าสิบ basis point เนี่ยมันคือการโอ้ฉีดยาแรงอีกแล้วนะตอนลงก็ลงแรงนะตอนขึ้นก็ขึ้นแรงหัวใจจะวายตอนลงก็ลงแรงอีกอืมสิ่งที่น่าเป็นห่วงในเรื่องที่สองกลับมาก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะเงินเฟ้อเนี่ยเราคุยกันหลายรอบแล้ว คุณจำเหตุการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ที่อัดฉีดเงินมาเยอะๆได้ไหมวันนี้มันกำลังจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับก็ไอตัว balance ที่เฟดถือมานะแปด trillion นะที่ hold notes เข้ามาหรือไอตัวพันธบัตรรัฐบาลเข้ามาช่วง คิว ที ที่ผ่านมาเนี่ยก็กำลังจะถูกปล่อย liquidity เข้าสู่ตลาดนะให้ตลาดคึกคักกันอีกรอบหนึ่งงั้นเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ได้ลงไปตามเป้าระดับ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเฟดจะกลับตัวขนาดนั้นเนี่ยแน่นอนครับตลาดปั่นป่วนแน่นอนแล้วก็จะมีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบสิ่งที่กระทบต่อมาก็คือตัวดอลลาร์นะครับแน่นอนดอลลาร์เนี่ยความแข็งแกร่งของ ดี เอ็กซ์ วาย จะตกลงทันทีจะตกลงทันทีคือนั่นหมายความว่าถ้าใครถือดอลลาร์อยู่นักลงทุนก็จะมองว่ากูอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะกูต้องออกจากดอลลาร์ทันทีไปหาจุดอื่นไปหาที่สิงสถิตอื่นทีนี้แหละมันเป็นจุดที่น่าสนใจว่าเราจะวิเคราะห์ยังไงว่าเงินที่กำลังจะไหลออกจากดอลลาร์เนี่ยในช่วงระยะสั้นเนี่ยมันไหลไปที่ไหนก็ต้องไหลไปที่ตลาดที่มันแบบต่ำๆหน่อยนะฮะต่ำๆหน่อยแล้วก็ดูมี potential ในการเด้งขึ้นคาดหวังไว้ว่าเรื่องของตลาดที่มีความผันผวนสูงตลาดที่มีความเสี่ยงตลาดเสี่ยงสูงขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายที่ดีของนักลงทุนเหล่านี้นะครับแล้วก็มีการพูดถึงตลาด emerging market นะครับเพราะฉะนั้นรวมถึงตลาดหุ้นไทยเราด้วยนะผมว่าตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยน่าจะเป็นอีก choice หนึ่งที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยบวกกับวายุภักษ์ที่มีบวกกับ เฟดกำลังจะ pivot เนี่ยผมว่าน่าจะมีแรงเข้ามาจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาสู่หุ้นไทยพอสมควรเซ็ตมีสิทธิ์ไปต่ออันนี้ถ้าเป็นฝั่งหุ้นไทยนอกเหนือจากนี้นะครับเงินมันไปทุกที่แหละมันไม่ได้ไปแค่เฉพาะตรงนี้หรอกมันจะไปจุดสินทรัพย์เสี่ยงเยอะขึ้นนะครับรวมถึงคริปโตเคอเรนซีด้วยนะอันนี้น่าสนใจนะผมเชื่อนะว่าจะมีเงินบางส่วนเนี่ยไหลเข้ามาสู่คริปโตแล้วก็คุณก็ต้องแยกแยะด้วยนะว่ามันไหลเข้ามาสู่ไอ้ไอ้ท่อที่เรียกว่าคริปโตเนี่ยหรือ streamline ที่เรียกว่าคริปโตเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะ equally distribute คือมันจะไม่ใช่ว่ามันจะ distribute เท่าๆกันไม่ได้ว่ามันจะไปทุกๆเหรียญหรือทุกๆโปรเจกต์เท่าๆกันนะผมคาดว่าอย่างนั้นนะฮะมันจะเข้าตาม fundamental หนึ่ง เข้าตาม regulation สอง นะครับใครเล่นก็ ศึกษาให้ดีแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆเหรียญเนี่ยที่ไม่ไม่ค่อยอยากจะพูดกล่าว แล้วก็อ่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะกระชากจะ to the moon กันได้แล้วกันนะครับเหรียญเหล่านั้นเนี่ยคุณจะต้องไปประเมินให้ดีแต่ว่าไม่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะบอกไปก่อน งั้นคริปโตเอาเป็นว่าในวงเล็บมันจะได้รับผลกระทบนี้นะอย่างชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจคือทองคำด้วย เงินที่ไหลออกจากดอลลาร์จะไหลเข้าสู่ทองคำไหมทองคำจะมีสิทธิ์ขยับ all time high ต่อไปอีกไหมนะครับ หลายคนบอกว่าได้เห็นแน่นอน สามพัน ก็มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าทุกนักลงทุนก็กลัวๆกันอยู่นะ บางส่วนก็ต้องแบ่งมาเก็บทองคำด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคืนนี้โคตรมีความสำคัญเลยนะฮะกับการประกาศกลับตัวกลับลำของเฟดในคืนนี้ แล้วก็จากการที่ Wall Street Journal ขาโจที่สนิทกับเฟดเนี่ยออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเจิมนะ ห้าสิบ basis point นะ แก แกมาจากไหนเนี่ยนะฮะ อยู่ดีก็มาเจิม ห้าสิบ basis point เหตุผลก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ ฟังแล้วก็อ่านอ่านแล้วก็เออ ก็ดี เหตุผลฟังแล้ว ไม่เหมือนเหตุผลวงในชัดเจนนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจ ผมข้ามมาดูคุณปีเตอร์ชิปหน่อยนะปีเตอร์ชิปวันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง Bitcoin แต่พูดเรื่องสถานการณ์เฟดเนี่ยแหละ บอกว่าเฟดเนี่ยเตรียมตัวจะกลับลำนะครับ แล้วก็ชี้ไปว่านี่คือ mistake นะครับ คือความผิดพลาดของเฟดที่จะเกิดขึ้นนะครับ การกลับลำแบบนี้โดยที่ตัวเงินเฟ้อยังไม่ได้กลับไปที่เป้าเนี่ย จะไปกระตุ้นให้เงินเฟ้อกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนะ ก็กลับมา คิว อี อีกแล้ว พิมพ์เงินนะ หลายคนบอกพิมพ์เงิน แล้วก็ปล่อย liquidity เข้ามาสู่ตลาดเพื่อกระตุ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็จะไปกระทบกับราคาสินค้านะครับ แล้วก็ปีเตอร์ชิปก็เตือนบอกว่าดอลลาร์อาจจะ crash ได้นะครับ ซึ่งก็มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ถ้าประกาศ pivot กลับลำยังไงดอลลาร์ก็ระยะสั้นคือลดลง crash ลงนะครับ เงินจะไหลออกแล้วก็ไปสู่ตลาดอื่นๆนะฮะ ทีนี้ต้องมาประเมินกันอย่างใกล้ชิดกันอีกทีเพื่อนๆ ใครเล่นอะไรนะ ใครเล่น forex นะฮะ คืนนี้น่าจะมีความผันผวนกับค่าเงินสูงนะฮะ ประมาณนั้น วันนี้ตั้งใจมาพูดเรื่องพวกนี้นะ โทษทีมันอาจจะข่าวยังไม่มีอะไรแต่ผมอยากจะ wrap up ความคิดผมอะบอกเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อาจจะผิดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์บอกก่อนว่าทุกคนไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะฮะ เราก็เราก็อ่านข่าวกันมาทั้งนั้นแหละ แต่ว่าอันนี้คือเป็นแค่หนึ่งในความคิดแล้วกันเพื่อนๆอาจจะไปต่อยอดอีกทีหนึ่งแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้คือเราเอาข้อมูลมาฝากฝากกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยปีเตอร์ชิปครับเป็นห่วงเรื่องของเงินเฟ้อที่จะกลับมานะบอกว่าแก้ไม่หายเอาอีกละนะความวัวไม่หาย <laughs> ความควายเข้ามาเยือน อันนี้ก็จะปรับ แล้วก็ recession อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วยนะครับ หมายถึงว่าเวลาคุณลดดอกอ่ะ มันไม่ใช่ว่าลดดอกปั๊บเศรษฐกิจมันจะดีปุ๊บปั๊บนี่นะ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันมันเรื้อรังมานานนะ หลายๆจุดก็ไม่ดีนะ ก็อันนี้แหละที่ปีเตอร์ชิปเป็นห่วง แล้วก็บอกว่าทุกคนมาเก็บทองกันเถอะนะ แกเป็นสายเชียร์ทองแกไม่เชียร์บิตคอยนะแต่ว่าว่าแกไม่ได้นะว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยปีเตอร์ชิฟแกไม่ลำบากหรอกเพราะเมียแกเก็บบิตคอยนะฮะเมียแกซื้อบิตคอยเก็บนะฮะแล้วแกซื้อทองเก็บนะจะว่าไปเขาก็เป็นเขาก็เป็นคู่สร้างคู่สมกันดีนะคนนึงเก็บทองคนนึงเก็บบิตคอยนะฮะงั้นปีเตอร์ชิฟมันยังไงก็ไม่ลำบากแล้วแหละนะฮะก็คนนึงซื้อบิตคอยรัวๆอยู่เลยคนนึงซื้อซื้อทองอยู่เลยไม่ว่าฝั่งไหนชนะแกก็น่าจะได้ประโยชน์นะฮะงั้นเดี๋ยว wrap up ก่อนที่เท่าที่เข้าใจเพราะฉะนั้นนะครับภาพคืนนี้จะเป็นเรื่องของการลดดอกนะไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ แต่การที่มันมา ห้าสิบ เนี่ยมันคือการเอ่อการบอกว่ามันวิกฤตแล้วแล้วค่อนข้าง aggressive นะครับผมคาดหวังนะเรื่องของการลดอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประมาณช่วงกลางปีหน้าจากจุดนี้ไปถึงกลางปีหน้าลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็เอาข้อมูลนะไลฟ์สองหลายไลฟ์ก่อนหน้านี้นะผมมีการพูดถึงข้อมูลเรื่องของ สิบสอง เดือนให้หลังหลังจากมีการ pivot นะครับผมพูดหลายรอบแล้วจะมีความผันผวนนะครับบางปีบางครั้งเนี่ยก็ติดบวกบางครั้งก็ติดลบซึ่งไม่แน่นอน สิบสอง เดือนหลังจากมีการกลับตัวแต่ข้อมูลย้อนหลังหลายสิบปีบ่งบอกเอาไว้ว่าหลังจากที่มีการ pivot นะครับ สาม ปีถึง ห้า ปีให้หลังนะสินทรัพย์หลายๆตัวเขียวหมดนะถ้าคุณไม่ได้ถือตัว rug pull ตัวที่มันแย่ๆเนี่ย เขียวหมดคริปโตบิตคอยก็ไม่เว้นนะผมว่าครั้งนี้ประกอบกับการ pivot เนี่ยครั้งนี้คือจุดหนึ่งที่คุณคุณต้องเข้าละ <laughs> ไม่ใช่ให้ซื้อนะคุณก็ต้องไปดูว่าตัวไหนที่มันน่าสนใจนะครับถ้ามองในมุมของ speculate นะอ่ะ สามถึงห้า ปีให้หลังหลังจากนี้จากข้อมูลเนี่ยค่อนข้างชัดว่าเขียวตัวไหนเนี่ยไม่รู้นะเข้าหุ้นดีไหมพี่บิ๊กหุ้น เอ ไอ NVIDIA ไปศึกษากันเองนะครับแต่ว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยยิ่งห้าปีเนี่ยคือจากจุดนี้เป็นต้นไปค่อนข้างเขียวนะแล้วก็โอกาสแบบนี้มันก็มันก็ไม่ได้เวียนมาหลายๆรอบหรอกนะฮะมันก็จะต้องรอไอ้แก้เงินเฟ้อแล้วก็วกมาอีกรอบบางคนก็หมดไปเป็นสิบปีก็แก่พอดีนะครับงั้นชีวิตคนเราครั้งนึงมันจะมีวนไซเคิลเงี้ยมาไม่กี่ครั้งนะก็รอรอดูแล้วกันว่าคุณจะทำอะไรกับมันได้บ้างทองคำเองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับตัวนะครับเพราะอยากจะวิเคราะห์ประมาณนี้